ตะลุยโลกดิจิทัลกับพี่พอตจอมพลัง
ตะลุยโลกดิจิทัลกับพี่พอตจอมพลัง ตอนเพื่อนใหม่หน้าห้องคอมพิวเตอร์รู้จักอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
สวัสดีครับเด็กๆ พี่ชื่อพี่พอดวันนี้จะพามาแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนใหม่ เขาชื่อคุณคอมพิวเตอร์ครับ กล่องใหญ่นี้คือ ซี พี ยู เปรียบเหมือนสมองมีหน้าที่คิด ส่วนเจ้านี้คือจอมอนิเตอร์ เปรียบเหมือนหน้าตา เอาไว้ฉายภาพครับ เจ้าตัวเล็กมีหางยาวนี่คือเมาส์ เปรียบเสมือนเหมือนมือของเรา และแผ่นปุ่มเยอะๆ นี่คือแป้นพิมพ์ เอาไว้พิมพ์คุยกับคอมพิวเตอร์ครับ จำให้แม่นนะเพื่อนรัก คอมพิวเตอร์ประกอบด้วย ซี พี ยู จอภาพ เมาส์ และแป้นพิมพ์
ตอนมือวิเศษและดินสออัจฉริยะ การใช้งานเมาส์และแป้นพิมพ์
เอ๊ะ ทำไมกดไม่ติดล่ะครับพี่พอด
ใจเย็นใจเย็นต้นกล้า คอมพิวเตอร์เครื่องนี้มีวิธีเปิดอยู่นะ แต่เรามาดูนี่ก่อน นี่คือเมาส์ ลองวางมือบนเมาส์เบาๆ แบบนี้ ใช้นิ้วชี้กดคลิกเพื่อเลือกคำสั่ง ลองขยับดูสิ ลูกศรวิ่งตามมือเราด้วยนะ
ว้าว พิมพ์ชื่อผมได้ด้วย
นี่คือแป้นพิมพ์ครับ กดเบาๆ ไม่ต้องทุบนะ เดี๋ยวปุ่มเจ็บ ข้อระวัง อย่าดึงสายเมาส์เล่น และห้ามทุบแป้นพิมพ์นะเด็กๆ
ตอนปลุกคอมตื่นและส่งเข้านอน การเปิดปิดเครื่องอย่างถูกวิธี
วิธีปลุกคอมพิวเตอร์ให้ตื่น ต้องกดปุ่มกลมๆ ที่ ซี พี ยู ก่อนหนึ่งครั้ง แล้วค่อยกดที่หน้าจออีกหนึ่งครั้งครับ หยุดก่อนห้ามดึงปลั๊กนะ เดี๋ยวคอมพิวเตอร์เราจะป่วย เราต้องสั่งเขาพักผ่อนก่อน จำห้าขั้นตอนนี้นะ หนึ่ง ปิดโปรแกรมกากบาท สอง ไปที่ปุ่ม Start สาม เลือกปุ่ม Power สี่ กดปุ่ม Shutdown และ ห้า รอจนจอดับ แล้วกดปิดจอได้เลยครับ เพียงแค่นี้คอมพิวเตอร์ก็นอนหลับฝันดี พร้อมมาเล่นกับเราใหม่ครั้งหน้าแล้วครับ
ตอนฮีโร่พิทักษ์คอมพิวเตอร์ ข้อปฏิบัติในการดูแลรักษา กลัวแล้วจ้า อย่าเอาของกินเข้ามาใกล้ฉันนะต้นกล้า
น้ำและขนม คือศัตรูร้าย มดจะขึ้น น้ำจะหกใส่ไฟช็อตได้ ต้องกินให้เสร็จก่อนเข้าห้องนะ พวกเราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดห้องคอมพิวเตอร์ ใช้เสร็จต้องคลุมผ้ากันฝุ่น และเก็บเก้าอี้ให้เรียบร้อย ไว้เจอกันใหม่นะครับเด็กๆ บ๊ายบาย